ถ้าเปรียบต้นไม้หนึ่งต้น ให้ออกซิเจนเพียงพอต่อหนึ่งคน และถ้าดันมีคนทำลายแหล่งออกซิเจนของตัวเอง ทำให้เขาต้องพึ่งพาคนอื่น
ลงไปดิหลบดิ
อ้าวเฮ้ย แบบนี้ก็ตายหมดดิ
อ้าวแล้วมึงใช้ไหมอะไม้อะ
กูใช้แต่กูใช้นิดเดียวมึงตัดอะไรไปเยอะแยะ
อ้าวแล้วคนอื่นอะคนอื่นต้องใช้ป่ะ
เถียงไม่ได้ เพราะทุกคนก็ต้องใช้ ทำให้แหล่งออกซิเจนของทุกคนเริ่มน้อยลง
เฮ้ยเสือบุกเฮ้ยเฮ้ยเสือมาเอาใจไปโดนเสือกินก่อนเลย
เฮ้ยพวกเรารวมพลังไล่แม่งกันเถอะ
คิดว่าเกิดเป็นคนแล้วหายใจได้คนเดียวเหรอวะ
และถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ออกซิเจนจะไม่เพียงพอต่อทุกคน อุณหภูมิจะสูงขึ้น และมีมลพิษ
แล้วใครมันตัดต้นไม้เนี่ยฮะ นี่ใช่ไหม
อ้าวทำไมช่วยกันปลูกว่าแต่งตัวเงี้ยแต่งตัวเงี้ยช่วยกันปลูกเปล่าใช้คนเดียว
แต่ทำไมอ่ะเนี่ยโลกมันร้อนก็เห็นอยู่
ป้าเนี่ย
เหรอ
รักษาโรคไหมป้าปลูกต้นไม้บ้างป่ะป้า
เออ
รู้ไหมคน
ป้าปลูกไว้ทำไมมันมามาตัดต้นไม้ทำไม
โรค
ผมผมอยู่ของผมเนี่ยและและส่วนส่วน
คนเรามักไม่โทษตัวเอง ซึ่งถ้าถามว่าคนหนึ่งคนต้องปลูกต้นไม้กี่ต้น เพื่อทดแทนสิ่งที่ได้ทำลายไป เราก็ตอบไม่ได้ แต่ถ้าทุกคนปลูกต้นไม้เพื่อตนเองเพียงคนละหนึ่งต้นต่อปี เราจะมีต้นไม้เพิ่มขึ้น แปดพันสี่สิบสี่ล้านสี่แสนห้าหมื่นห้าพัน ต้น ทำเพื่อตัวคุณเอง เพราะถ้าคุณรับผิดชอบต่อตัวเอง เท่ากับคุณรับผิดชอบต่อส่วนรวม